Khanngern Channel
สวัสดีครับน้องขันเง
สวัสิดีครับ
น มาพบกับช่อง
Khanngern Channel
ครับ เดี๋ยววันนี้เราซื้อกล่องของเล่นมาที่มิสเตอร์ DIY เป็นเกี่ยวกับรถใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเป็นเลโก้ด้วย
มี 8เป็นเลโก้8คัน เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่แม่เลี้ยงให้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
มีทั้งหมด8สีเลย อ่ะเริ่มแกะจากกล่องสีชมพูก่อนก็ได้ครับ
กล่อง
แกะออกมาให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบให้เพื่อนดู
โอเค นี่กล่องที่3นะครับมันจะมีหมายเลขบอกอยู่
อ๋อมีหมายเลขบอกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แกะเลยครับ
ชึบ
แกะออกมาเป็นยังไงให้เพื่อนดูอ๋อเป็นกล่องอย่างนี้
นี่ แล้วก็จะมีล้อให้ต่อ
โอเคเอาแกะทุกกล่องเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยต่อพร้อมกัน
ล้อน่าจะแบบ น่าจะทำได้นะเพราะมันแบบมีช่องล้อด้วย
แกะกล่องใหม่เลยครับแกะกล่องใหม่เลย แกะทุกกล่องเลยแล้วค่อยประกอบทีเดียวครับ
อันนี้ โอเค
อันนี้เป็นสีเหลือง
นี่เอาเหมือนเดิมล้อเหมือนเดิม
อ๋อน้องๆก็จะเป็นอย่างนี้ฝึกไปด้วยนะหยุด อยู่บ้านปิดเทอมเนาะก็นี่แกะเอาไปเล่นอันนี้เป็นของสีชมพู อ๋อในนี้มันจะมีสติกเกอร์ให้ด้วย
แล้วก็มีคู่มือ
อันนี้เป็นสีเหลือง
แสดงว่านี้ก็ต้องมี
อ่ะแกะกล่องไปต่อไปเลยครับ
อันนี้ก็มี
กล่องนี้เดี๋ยวก็แยกกันไว้นะว่าเป็นกล่องไหนบ้าง
ได้เลย วิ่ง
อันนี้เป็นสี
ดำสลับขาว
ดำ มันจะมี
นี่
number ให้ด้วยใช่ไหมแบบว่าเป็น
ใช่ตรงนี้
อันนี้เป็นหมายเลขอะไรบ้าง
หนึ่งเขาเรียกจะเป็น1 2 3 4ของสีแดงเป็นเลข6นะคะ
ไปกล่องสีแดงเลยครับ แกะเลยครับ
นี่
สีแดงตามสีเลย เหมือนกัน ก็จะมีเลโก้
ก็จะมีรถก็จะมีล้อเหมือนกันแล้วก็มีคู่มือแล้วก็สติ๊ก
แล้วก็ คู่มือกับสติกเกอร์ให้นะคะน้องๆ ไปกล่องสีฟ้าครับ
กล่องสีฟ้าเหรอ นี่ แกะออกมาก็เจอเลย นี่นะคะแล้วก็เอาอันใหญ่มา ก็หมดแล้ว
เป็นสีฟ้า ต่อไปกล่องสีเขียว
กล่องสี
เหมือนกันทุกกล่องเลย เหมือนกันทุกกล่องเป็นเลโก้แล้วก็ตามสีกล่องเลยอันนี้สีเหลืองครับ
เหลือง อันนี้สีส้มหรือเปล่าครับ
แกะเลย สีอะไรครับ
สีส้มหรือเปล่าครับ
อ๋อสีส้ม
ออกไปทางสีส้มๆ
อันอ๋อเหลืองอันเหลืองอยู่นี่
นี่สีส้มจริงด้วยนี่ส้มแต่เลย
ครับ ต่อไปกล่องสุดท้าย
กล่องสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อ่ะแกะเลยครับ
หมายเลข7นี่คืออันสุดท้าย เฟียง
โอเคมีทั้งหมดโหเยอะเลย หลายสีเลยนะครับเดี๋ยวให้ขันเงินต่อพอต่อเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนะว่า จะเป็นเหมือนในกล่องไหมครับโอเค
ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้กำลังเริ่มต่อแล้วนะครับ เป็น number กล่อง เบอร์แรก
Number one
น่าจะเป็นตัวนี้ นี่เริ่มต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูทีว่า ต่อเสร็จจะเป็นยังไงเหมือนกับรถไหม ต่อยากไหมครับ
ยากครับ
โอ้อันนี้ต่อยากเหรอ
ใช่ตรงล้อนี่แหละครับ
อ๋อ ล้อมันมีลานด้วยไหมขันเงิน
มันมีลาน
ไหนลองให้เพื่อนๆดูสิ
นี่ดู
ตรงนี้ก็ได้อ่ะ วิ่งมาเลยเอ้ยหล่นไปแล้ว
นี่เป็นลานครับ
ต้องเป็นลานตรงนู้นให้ตรงนี้ไม่เห็นครับ
นี่นะคะเสร็จแล้วนะครับ
โอ้แอบดูนะว่าต่อถึงไหนแล้วได้กี่คันแล้วครับ
ได้2คันครับ
โอ้ได้มาแล
2 คัน
้ว คันที่หนึ่งนี่คันที่สองเหรอครับ
คันที่2ครับ
โอ้โหสีเหลืองสวยงาม ต่อไปจะต่อสีอะไรดีครับ
สีเขียวครับ
สีเขียวอยู่ไหนนะนี่สีเขียว เดี๋ยวแกะสีเขียวต่อเลยนะครับ
ครับ
อ๋อมาแอบดูกันนะคะต่อกันไปถึงไหนแล้วได้กี่คันแล้วเนี่ย
3 คันครับ
คันที่สามกำลังจะเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลัง
ไหนดูขอดูความคืบหน้าโอ้โหเสร็จไปแล้วอันนี้สองคัน แล้วคันที่สามกำลังจะมา
ใช่
ต่อยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ครับต่อเลยเดี๋ยวต่อเสร็จครบหมดทั้ง8ตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน
ใช่
เรามาถึงคันสีส้มกันแล้วเมื่อกี้ต่อถึง คันสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นครบทุกสีเลย
ใช่
เริ่มต่อชำนาญแล้วเพราะว่าต่อหลายคันแล้ว ต่อคล้ายๆกันเนาะ
ใช่แล้วต้องโดยเฉพาะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีหมด
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
เริ่มต่อตัวที่ห้ากันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างครับ ต่อเป็นไงบ้างครับ
เริ่ม ได้เป็นโค้งๆตรงข้างล่างครับ
ไหนครับ โอเคต่อเลยครับ ตัวที่5แล้วใกล้จะครบ8ตัวแล้ว อันนี้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้สีน้ำเงินใกล้จะเสร็จแล้ว ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ครับ
ครับเหลือติดสติกเกอร์ใช่ไหมกับประกอ่
ใช
บท้ายหน่อย แล้วก็เหลือสีฟ้าชมพูแดงก็จะครบ8คัน
อุ้ย
ให้น้องๆดู ดีกว่าไปเล่นมือถือนะซื้อมาต่อช่วงปิดเทอมกันได้
อืม
มีลานด้วย
อีใช่มีลานด้วย ตอนแรกก็นึกว่าให้แบบเป็นมาต่อเองเหมือนตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้เป็นลาน
ครับ
อืม
ต่อไปดูแบบไปด้วย นี่มันจะมีแบบให้ต่อแบบว่าขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คันหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ10นาที10 ถึง 15นาที
ใช่ นี่ก็เสร็จแล้วครับ
นี่เหลืออีก2ชิ้นนะครับ
อีกสองชิ้น เขาน่าจะให้มาเผื่อนะ
อ๋อให้มาเผื่อติดสติกเกอร์เลย
หรือว่าอาจจะเอามาหรือว่าอาจจะเอามาเกินครับ
ติดสติกเกอร์โชว์เพื่อนๆเลยครับ
อืม ตรงข้างหลังก็จะมีให้ดูด้วยว่าสติกเกอร์ติดตรงไหนครับ
ครับ แปะเลยครับแปะที่รถเลยครับ ไหนสีน้ำเงินติดเสร็จยังครับติดนะขอดูนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ดูความเท่ของสีนี้ก่อนนี่อย่างเฟี้ยวเลยโฟกัสไหมไม่โฟกัส ใกล้ไป เห็นแล้วครับต่อคันต่อไปเลยครับ
ครับ
ต่อไปเอาสีอะไรดี
เอาส
ชีมพูก็ได้ชมพูแกะแล้ว
ชมพู โอเค
ชมพูแล้วก็เหลือสีแดงกับสีฟ้า3คัน
ที่เดียวเอาใช่
ต่อเลย
น่าจะวิธีเดิมนะครับ
ขอดูสีชมพูหน่อยครับต่อเสร็จยังครับต่อเสร็จแล้วใช่ไหมติดสติกเกอร์ยังลูก นี่สีชมพู ต่อไปต่อสีแดงเลย
เอาเสร็จเลย
แดงแล้วก็ฟ้า
สีแดงนี่ผมชอบมากเลย
สีแดงสีโปรดน้องขันเงินเลย
ใช่เป็นถึงจะเป็นรถแข่งด้วยนะ
ใช่ครับโอ้เป็นรถแข่งด้วยเนาะ
ใช่
แต่ละอันก็ จะไม่เหมือนกันแต่ละแบบ
ใช่แล้ว
ต่อสีแดงเสร็จเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคันสีฟ้าอยู่ในห่ออยู่เลยยังไม่ได้แกะเลย
ใช่
ต่อแดงเลยครับ นี่สีฟ้า เวลาแกะกล่องออกมาก็จะมีแบบอยู่ในนี้แล้วก็มันจะมีแยกออกมาเป็นเหมือนเป็นถุง อ๋อแสดงว่าสีฟ้าเขาไม่ได้แยกอ๋อเจอแล้วอยู่นี่ ก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยเป็นเหมือน เป็นลานน่ะน้องๆเป็นลานต่อ
ใช่เป็นลาย
แล้วก็จะมีสติกเกอร์ มาให้สำหรับแปะสำรองด้วยในกล่อง เริ่มต่อกันเลยสีแดง มาดูน้องสีแดงกันใกล้อยากเป็นรูปเป็นร่างครับขอดูหน่อยครับ อ่ะต่อเลยครับ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ต่อไปดูแบบไป ขอดูสติกเกอร์หน่อยสีแดงมีอะไรบ้าง เป็นเบอร์ number เท่าไหร่ นี่เป็นเลข24สีแดง เป็นรถแข่งอะนะอันเนี้ย
ใช่เป็นรถแข่ง รถแข่งบึ้นบึ้น
ใช่ ใกล้เสร็จแล้วสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์ของเรา เหลือติดสติกเกอร์นะขอดูกล่องหน่อย
ใช่
นี่ ตัว signature เป็นสีแดง รถแข่งเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
ชิ
ตอนนี้ก็ ต่อ เหลือติดสติกเกอร์
แล้วก็
มีลานด้วยนะน้องๆ เดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์กัน
อืม
เสร็จย่างสีแดงตัวสุดท้าย
ยังไม่เสร็จครับ
ติดสติกเกอร์อันสุดท้าย
ที่
นี่เราก็สีแดงเสร็จแล้วเดี๋ยวขอโชว์สีแดงหน่อยดูสีแดง
นี่ยังไม่เสร็จครับ
สีแดงเสร็จเรียบร้อยสวยเลยน้องๆต่อไปเดี๋ยวต่อตัว
สี
สีฟ้าคันสุดท้าย กำลังดูแบบอยู่
นี้
ต่อเสร็จแล้วก็ จะได้มาดูสีฟ้าน่าจะเป็นโหเหมือน เป็นแบบไหนเดี๋ยวดูกล่อง นี่สีฟ้า เป็นรถแข่งเหมือนกันแต่สไตล์เหมือนคล้ายๆรถคล้ายๆรถ อะไรอะลูก
นะครับ
แบบมันคล้ายๆรถอะไร เหมือนรถอะไร
เหมือนรถแข่งนั่นแหละแต่ว่าแบบ
รถแข่งแต่เหมือนรถแข่งเหมือนรถถังเลยอะ
รถแข่งมันมีหลายแบบครับทั้ง
แต่อันเนี้ยมันเหมือนรถแข่งมากกว่าสีแดง
ใช่ รถแข่งมันมีสองแบบคือแบบนี้กับแบบนี้ที่แบบหน้ายืดมา
นี่สีฟ้าเป็นรูปเป็นร่างก็จะเสร็จอีกแล้ว
นี่ครับ
สีฟ้า ต่อเลยครับ ต่อแล้วก็ติดสติกเกอร์ แม้ว่าสีฟ้าคล้ายๆรถถัง <laughs> เพราะว่ามันมีแบบเนี่ยมันมี ไอ้ตรงเนี้ยยื่นออกมาคล้ายๆรถถังข้างหน้า
ตรงนี้
ต่อเลย รอน้องเล็กสุดท้ายสีฟ้าใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
มาดูหน่อยครับนี่
อันนี้ก็ครบ
เสร็จเรียบร้อยเลยทั้ง8ตัว โอ้โหดูดิให้เพื่อนนี้ดูบอกเพื่อนๆแต่ตัวแรกสิครับ
ตัวแรกเป็นตัวสีชมพูนะครับ
ครับ รูปแบบเป็นยังไง
ลูกแบบก็เป็นรถธรรมดา
เรียบร้อยต่อเสร็จเรียบร้อยทั้ง8ตัวให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนี่สวยงาม มีลานทุกตัวด้วยเดี๋ยวเราจะมาทำการแข่งขันกันเริ่มจากคู่แรกก่อนเลย
เอาคู่นี้
โอเคนะ ปล่อยมาเลยใครจะชนะ one two three <laughs> สีขาวชนะอ่ะต่อไปคู่นี้เป็นสีดำแล้วก็
สีฟ้า
สีฟ้าเริ่มเล
น้องเลี้ยงของเรา
ย go
เสมอกันเลยครับเนี่ย
<laughs> เสมอกันนะต่อไป คู่ต่อมา เริ่มเลยครับ1 2 3ปล่อย สีเหลืองชนะ <laughs> ต่อไปอันสุดท้ายขอให้สีแดงชนะสีแดงชนะเริ่มเตรียมตัว
ขอให้สีส้มชนะ
มาปล่อย สีส้มชนะนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย